<coughs> รู้ไหมใคร FC XXX FC XD นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็กินไปหลายช่องเลยอ่ะ มีช่องอะไรศิลศิซุปเปอร์โดมผมก็กินไปเหมือนกัน ช่อง XXD ผมก็มีอยู่แล้ว ช่อง XXS ก็เป็นของผมอีก ช่องอะไรนะ XXD ล่าท้าผีอะไร XXD ล่าท้าผีนั่นแหละ XXD เล่นเกมผีหรือว่าอะไรนั่นแหละ ผมยึดไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะครับ โอ้โห ซึ่งก็แบบยึดไปหลายช่องเลยครับ ก็หกช่องแล้วอะ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวเกมที่ผมเอามาได้นะครับ ไอ้นี่ก็แอปที่ผมใช้อัดคลิปอยู่นี่แหละ นี่ครับ ผมก็อย่าลืมไปโปรโมทด้วยนะครับ ไอ้แอปตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งเอาเข้ามาเนี่ย TURNIP เนี่ย <coughs> แอปเนี้ยก็อย่าไปลืมโหลดกันด้วยล่ะ จะได้ลงคลิปกันนะ อ้าว เดี๋ยวผมก็อยากจะรีวิวเกม ผมอยากจะรีวิวเกมอะไรดีวะ <coughs> ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเกมที่ชื่อ SRP มันมาอยู่ในเครื่องผมได้ไง ก็ผมก็โหลดมาแล้ว Hunter เนอะผมก็โหลดมาแล้วเหมือนกันอ่ะ <coughs> กูนอน ก็เราไปหาโหลดเกมโหลดเล่นๆ <coughs> ผมก็ได้ลงคลิปพวกเพกาไปเลยนะครับ เล่นเกมนี้ดีกว่าคุณหมอ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์เกมครับ ใครอยากให้ผมทำเป็น part ก็อย่าลืมกดไลค์ไลค์มาให้ถึง 10 ไลค์และห้ามกดแย่เลยครับ ถ้าเกิดกดแย่ผมจะไม่ทำให้อ่ะ เฮ้ย ไว เย้ เพราะผมก็ต้องลงไอ้อันนี้ ไม่ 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 ถ้าเกิดมีโฆษณาก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดโฆษณาให้นะครับ ถ้าเกิดโฆษณาเด้งขึ้นมา นี่เหรอ นี่เสียง <laughs> เอ้ย ได้เสียงผมหรือยัง ได้ยินแล้วใช่ไหม ได้ยินกันยี่ลาง โอ้ย ผิด เออ ก็เบาเสียงเบาๆหน่อยได้ไหม โอเค เพิ่มเสียงแล้วกัน อะไรนะ โอเค เพิ่มเสียงละ ขอเงินหน่อยครับ เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน สวัสดีครับ <laughs> ผมก็จะหลีกเลี่ยงโฆษณาแล้วกัน เพราะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะอยากได้อะ งั้นไปตอนที่ผมได้เลยแล้วกัน โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูโฆษณาเสร็จแล้ว ดูจานแฉะอยู่ <gasps> 100 บาทเอามาดี <laughs> มีอยู่แปด อะไรนะ 886 นะครับ ตอนนี้ 888 แล้ว <laughs> แปด แปดตั้งสามตัว ต้องรอเก็บเงินนี่อีกยาวเลย เดี๋ยวผมจะพาทัวร์แก โอ๊ะ ลืมไปห้อง ลืมไปพวกเราสามารถขยายพื้นที่ได้แล้ว แต่เก็บเงินก่อน เข้าใจไหม หิวเงินนะ หิวเงิน หิวเงิน ต้องการเงิน งั้นผมสร้างอีกห้องหนึ่งเลยแล้วกัน จะได้ปล่อยห้องนี้ทิ้งไว้ก่อน ได้ <coughs> เอา ได้ตั้งแปดอัน ดีเลย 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 เฮ้ย โอ้ นี่อะไรเนี่ย ขอดูหน่อย เฮ้ย เพิ่มสปีดของตัวพวกเราได้ อ๋อ มันเป็นเกี่ยวกับการอัพตัวของพวกเราเอง อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ชุด เฮ้ย ตะโกนดังทำไมเนี่ย มา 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 ต้องการ 400 เหมือนมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยอะท่านผู้ชม ว่างั้นไหม มันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย เดี๋ยวเอาลูกค้าคนนี้ก่อน เลือดเขาหยด ว้าย ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยอะ ดูดิ เขามีเลือดสีดำหยดด้วยเห็นไหม เลือดสีดำอะ ตอนนี้ผมต้องไปเก็บเงินจากฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวกลับมา ใคร โอ้โห เงินเต็มเลย โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย โอ้ย อย่านะ อย่ามีโฆษณาแม้แต่นิดเดียวนะ ฉันขี้เกียจดูแล้ว เอาเงินมา ต้องการมันนี่ ลูกค้า VIP เนี่ยต้องการเลย อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะ โอเค ก็ไปเอาเงิน 600 มาเหมือนเดิม อันนี้ก็อัพยังอ่ะ ต้องอัพใหม่อีก โอ้ย ตูด โอ้ย <coughs> งั้นไปเกมต่อไปแล้วกัน ขี้เกียจเล่นเกมนี้ละ เกมต่อไปผมจะเลือก ตึ๊ด ตึ๊ด เดี๋ยวผมจะหลับตานะครับ หลับตาเลือกนะครับ <coughs> ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เกมอะไรอะ เกมอะไร เกมเนี้ย โอ้ย จะให้เล่น Hunter Door <coughs> เอาไว้พาร์ทอื่นได้ไหมล่ะ ได้ไหมทุกคน ผมขอร้องได้ปะเปล่า เอา ได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะ แต่ผมก็อยากรีวิวฮักกี้ของผมเหมือนกันนะ ผมจะพาไปดูหน้าเกมนะครับ หน้าเกมคืออันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูนะครับ นะครับ เกมนี้นะครับ Ghost Door นะครับ เปลี่ยนจาก Hunter Door กลายเป็น Ghost Door นะครับ The Ghost Door Ghost the Door <laughs> ให้ครับ สกินในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ